กล้ากินบอเดอร์บ่
ให้หนูเบิดแล้วบ่
แมน <laughs> ใส่เออ
พี่น้อง
สามสองหนึ่งมันใหญ่พดบ่
อุ้ย
อืมสอง
เอาได้ก็ได้ตัวเนาะ
อืมสาวสองน
โอ้
ี่
ย
ผักปันยัง
ตายตายพี่น้องตายตาย
เปล่าเมื่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขนครับมื้อนี้บ่าวเดชมีโอกาสได้มาเยี่ยมน้องสาวครับ
สาวสวยครับ
สาวสวยพี่น้องเดี๋ยวจะให้เพิ่นรายงานตัวเพิ่นเป็นไผพี่น้อง
สวัสดีค่ะน้องไอซ์ค่ะ
เอาพี่น้องเอ้ย
เป็นเป็นเพื่อนร่วมเขาเรียกอะไรนะ
อืม
หน่วยงานใกล้เคียงค่ะ
อืมของบ่าวเดชพี่น้องนี่ครับ เพิ่นว่าอยากกินบ่าวเดชกินอยากกินซอยจุแห้งพี่น้องมามาบัดนี้ครับบ่ต้องยังหลายพี่น้องไหม
สลับใส่
เอาเอาเอา
เอาเลยเดี๋ยวนี้
เอาเลยเอาเลยครับ
ครับเอาเลยบุญ
เอาตับเลยเนาะ
เออนะตับอืมตับเลย
เบิ่งมันกินเป็นพี่น้องแต่เบิ่งเร็ว ถ้าตัวประมาณเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยากอายบ่เฮาบ่
เอาวันเอาครับครับเออ
อ
ขอื
ม
อืม
งแท้
ตัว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 
ของแท้พี่น้อง
อืม
อืม
อืม แขกบริรับเสื้อนคือแมงวัน อืม
อืม
ผู้สาวงามยังสี่ครับแมงวันตอม
อืมมันแซ่บอะ
อืม
เอาครับ ใส่หลักของเขาอีบอ
อืมอืม
อืม
อืม
อืมถามซื้อ
ดู บ้าวเดียก็เคยมีน้องว่าจะกินข้าวทำไงกับยังไงผู้สาว เอาต่อหยอกกันเลยเนาะครับเนาะ
เอ้ย เปลี่ยนถ้วยถ้วยเพิ่นกินสองคน
อืม
นี่ครับเอาไป
อืม บ้า
อืม
คักแท้บัด กล้ากินบอเดอร์บัด
ให้หนูเบิดแล้วบ่
แมน <laughs> ใส่เออ
พี่น้อง
สามสองหนึ่งมันใหญ่พดบ่
อุ้ย
อืมสอง
เอาได้ก็ได้ตัวเนาะ
อืมสาวสองน
โอ้
ี่
ย
ผักปันยัง
ตายตายพี่น้องตายตาย
เปล่าเมื่อ
ตัวเดียว
อยู่บ่ได้แล้ว
เอา โอ้ยตายแล้วกู เอาพี่น้อง โอ้ย
เดี๋ยวโทรเอิ้นบัดบัดย่ำขางัวบัด
หรือบ่เขาเอ่ยว่าตับหวานไหม
อืมแม่น
อืม
หวานเป็นหยังหวานจ่วยๆ
อืม
อืม
เอาครับเอา
อืม
บรรยากาศกำลังฝนสีมาครับ ยำได้ยำนั่น
เดี๋ยวเล็กคออย่าสวย
อ่านเอาเลย
โอ้ยครับเอา
ตัวไหน
นั่นละ
เอานี่เนาะ
โอ้น้องไอเพิ่นสิเอานั่นครับยังก็
สามสิบขีด
สามสิบพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เอาไปพันตับที่หลังพอตับลงไปแล้ว
ตามลงไปแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งครับ
อืม
ของเตี่ย โอ้
มืออื่น
เบาดี
มืออื่นปกล้ามาเดี๋ยวนี้นะ
มืออื่นยันซองเบาเดียดปิดอยู่ครับน้อง ยันไอ้เราดาว โอ้ยตายเลย อย่าไปยองนะ อืม ฝีมือแก้วของน้องเขาได้ครับมัน
ปรุงเองเลยค่ะ มารับเชิญมื้อแรกอะ
อืม
ปรุงเองกินเอง
อืม
ถือทำโทษ
โอ้ยพี่น้องนี่ บ่คิดว่าน้องเขา บ้านตกใจ เอาพอ นี่นะมักเมาเดียด โอ้ยวันนี้เนี่ยเป็นหอมๆนะพี่น้องเอ้ย อืม
อืม
เอื้อมนะเขาแบบบักแตงเขาบักถั่วเด้อ
อืม
กระเทียม
อืมอืม อืม ครับ โอ้สุดยอดเลยว่ะ นี่
เออลืมกระเทียม
โอ้ยมึงคำเขาน้องไอ คนงามนี่กินเป็นตะเสียบจ้ะ
เบิ่ง สิสับใส่กันเฉพาะกับเนื้อ
อืม
อืม เป็นยังไงครับ คลิปนี้ สุดยอดเลยละ
อือหือ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ส้มครับ
พี่น้องมึงพี่น้องมึง
อืมถอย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 
คักคักคักพี่น้องคัก
จักจักสีว่าทางไหนแล้ว
เอา โอ้ก็จะให้น้องเขามากินอีกบอกเลยพี่น้องได้คอมเมนต์มาเลยเด้อ อืม
เมื่อไรวะดิ
อืมกินแซ่บครับ
มาแบบเปล่าได้นี่
อืม
เจียวก็สุดยอดเลย
อืม แก้วกระดอกเฮ็ดได้ครับมื้อนี้ โอ้เอาบานนี่ สุดยอดเลยว่ะ
เอาอีกก็ผลเนื้องามๆนะ ตรงให้น้องเขา
เอายี่ข้าเมืองเอา
นั่นนั่นต้นงามๆนะ
สุดท้ายเลยเอาเด่น
อืมเออ
เมืองพี่น้องมึง
อืมตอนนี้เว้นนี่ไงบ่
บ่
ง่ายบ่
เอา
มาสั่น
เอา
พระเอกมันจะจัด
อืมได้
เอาผู้ละตันพอดีเอาอุ้ย
อืม อืม
ผู้ตันเบิดพอดีพี่น้อง เอ
เจ้ากับเบิดถวยพอดี
ย แก้วเบิดพอดีเอา
สามสองหนึ่ง
อืม
อืม อืม หวานมัน
ยอด
เบิ่งเดี๋ยวสินั่งอืม นี่
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับ ซอยจุมายามน้องครับแซ่บหลายครับเพิ่น บ่เด็กกับผมว่ามันมักกินยังอยู่เลยจนตกใจครับเห็นกินตับจนเสียวเสียวตับลงหัน
เมื่อหอด
จังได
บ่เหลือซ้ำเก่าดอกคือ
จากได้คลิปนี้ครับฝากติดตามนะครับบ่าวเดชพากินเที่ยวครับพี่น้องแต่ก็ฝากน้องไอ้น้ำนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากหูว่าน้องกันไปเดี๋ยวติดตามทางเพจบ่าวเดชพากินเที่ยวครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ทำนี้ก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับโอ้ยบาย
คลิป นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย